หัวอีแนนน่ะ มันเข้าอยู่ตรงเนี้ยหน้าแผงเนี่ย ตรงประทางขึ้นอะตรงบันไดอะที่มันแกะสลักอะ
มาเนาะมาเห็นมา ไม่ มาเห็นทีนึงก็ทำเป็นแบบนี้เลยนนท์
มันโดนป่ะ
ทุกวันเขาก็ เขาก็ไล่ทุกวันเลย
ฮะ อุ้ยตายด้วยเหรอ ตัวเองตายด้วยเหรอ
การต้ากับลูกลูกล่ะลูกหลานน่ะดูลูกหลานก่อนน่ะปล่อยเขา
กระต้าขึ้นบ้านละ ตัวเองไปบอกลุงไก่เจ๊ลุงไก่อยู่ไหน
เขาเป็นอะไร
เขามาทำไมโด
หมา
เออ
เขาชนหมา
ชนหมาแล้วมันทำหมาไม่เห็นแล้วนะ ตายแล้วมั้ง ถ่ายคลิปดิไอ้ตัง ไม่ถ่ายคลิปอ่ะ
เฟรมเขาก็ด่านี่ โกนด่านะ <laughs>
ไปดูดิก่อน
ผมไม่หาเจ้าของไงใครเป็นเจ้าของ ฆ่าเจ้าของแทนหมาก็ได้ใครเป็นเจ้าของหมา เยี่ยมฆ่าคนง่ายมาก ใครเป็นเจ้าของหมา ไม่มีใครห้ามผมได้
มันมันน่าจะเมายาไปแล้วเนาะ
โอ้เลือดออกเยอะมากเลยยักษ์ โดนแทงแล้วเนี่ยโหไหวปะวะ นอนตมทั้งวันเลยยักษ์มึง
กลัวมัน ยักษ์ออกมาลูกยักษ์
ไม่ได้กระเป๋าไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ยักษ์ไอ้เดี๋ยว
ชี้ชี้ค้างไว้หน่อยพี่ มันโดนตรงไหนมั่งอ่ะ
นี่ครับ นี่ฟันครับ
อ่า
ฟันเนี่ยสองแผลสามแผลแล้วก็แทงเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยสามแผลเนี่ยครับทั้งหมดห้าแผลไม่ไหวแล้วเด็กกับหมากับแมวแมวอะไรตีตายหมดตายหมดพี่
ยักษ์ยักษ์ยักษ์
นะครับ
ใจเย็นไม่มีมาช่วยหนู
ข้างหนึ่งใช่นี่ก็ถูกเขาแทงใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ตี
ก่อนหน้านี้ตาบอดนานครับเอาอะไรไปดันมันก็ไปโดนพลาดโดนตามครับ
ก็ใส่คนใจรัก
อาสากันนะพี่ อ่าพี่
แล้วนี่เราจะ
เขาก็มาเลยครับเป็นคนจัดการนำส่งโรงพยาบาลให้ครับ
ครับ เยี่ยม
แล้วก็หนีใช่ไหมครับ
ตามเขาตามมา
เขาเป็นชื่ออะไร
อ๋อให้พี่เขาดูเลย เอาเอาไป
โอ้ยเสียงเขาตกใจ
แสบแสบ
ครับ ไม่มีอะไรนะเรา
ใจร้ายจริงๆบ้านที่คน
เสร็จแล้ว แสบยังแสบแสบ
แผลไม่ได้
ใช่มันมัน
มันไม่อยู่เฉย
ซับไม่ได้พี่ถ้าถ้าซับเนี่ยมันอาจจะให้ นอนที่นี่เลย admit เลยทางวัดเวรุเป็นคนอ่ารับผิดชอบ
ประตูไม่อยู่
เหรอ
ใช่แล้วเมื่อวานเนี่ยเขามาเอามาเอารถเก๋งรถเก๋งจอดอยู่เนี่ยเขามาขับไปแต่เขาไม่มาเลย เขาก็เริ่มเขาก็รู้แล้วแล้วตั้งแต่นั้น คนที่ เนี่ยเขาก็ไม่มา
ไม่น่าจะอยู่แล้ว
อ๋อเหตุเกิดวันที่ยี่สิบแปดนะคะ
ครับ
ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆค่ะ
ครับ
อ่าคนแทงอ่ะขับรถมอไซค์มาสองสองคนค่ะ
ครับ
อีกคนนึงคนแทงเนี่ยเลี้ยวไปทางเซเว่นนะคะ
อ๋อครับ
พอเลี้ยวไปทางเซเว่นเหมือนเหมือนไปไล่หมามาค่ะแล้วหมามันก็วิ่งมา
ครับ
มาเข้าใต้ท้องรถอะค่ะข้างบริษัท เจ ที เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วคนแทงมันก็ ฉายไฟอะค่ะ หาหมาค่ะ พอมันไปเห็นว่าหมาอยู่มุดใต้ท้องรถนะคะมันก็ก้มไปอ่ะแทงกระหน่ำเลยค่ะหลายแผลค่ะโอ้โหเห็นแล้ว ไม่ไหวจริงๆค่ะคนดูเยอะค่ะแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเพราะว่าเหมือนคนเมายาค่ะ เหมือนคนไม่มีสติอะค่ะ เห็นแล้วแบบโอ้โหเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีเต็มเลยอ่ะเราเรารับไม่ได้อะค่ะตรงเนี้ยอยากให้จัดการเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยค่ะ เพราะมันไม่ไหวจริง ๆ ค่ะ ทำให้เขาเดือดร้อนกันไปหมด มันไม่มีคนแบบเนี้ย ไม่มีใจเมตตาต่อสัตว์เนี่ย ถือว่าอยู่ร่วมกันไม่ได้อะค่ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วปกติเจ้ายักษ์นี่ดุร้ายไหมครับ
ไม่ดุอะค่ะ มันก็เป็นตามภาษาของหมาอะค่ะ หมาซึ่งไม่มีเจ้าของอะค่ะ ใครเห็นก็เมตตา ไม่ได้ดุอะไรอะ ก็มีขับรถขับอะไรมั่ง แต่ก็ยังไม่ได้กัดใครนะคะ จ้ะ
อยากฝากอะไรถึงคนที่ทำร้ายเจ้ายักษ์
โอ้โฮ ฝากถึงนะคะ ถ้าคุณนิสัยแบบนี้คุณก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ค่ะ คุณต้องไปอยู่วัด หรือว่าอยู่ป่าช้าอย่างเดียวเลยอะค่ะ
ครับ
อยู่ไม่ได้หรอกค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ช่วยเล่าเหตุการณ์หน่อยนะครับ ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย เจ้ายักษ์ถูกคนใจร้ายทำร้ายยังไงครับ
ครับผมผมนั่งนั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยครับพอดีเห็นได้ยินเสียงคนวิ่งเอะอะโวยวายอ่ะ
ครับ
ผมก็มองไปก็เห็นแทงจิ้มจิ้มอยู่ท้ายรถน่ะ
ครับ
แล้วเอ๊ะอะไรวะทำไมมันแทงอะไรทีเนี้ย
อืม
เห็นน้องน้องชายผมบอกว่ามันแทงมันแทงหมาแทงไอ้ยักษ์
ครับ
เหรอมันแทงโดนหรือเปล่า
อืม
โดนบอกว่าโดนมันก็วิ่งไปเลยน้องผมวิ่งไปก่อนผมก็เป็นห่วงน้องผมผมมองไปแล้วเห็นมีดแล้ว
ครับ ครับ
เห็นมีดมันกำลังจิ้มจิ้มผมว่า
อ่า
เฮ้ยน้องมันทำอะไรเนี่ย
อ่า
มันบอกว่ามันจะฆ่าหมาแล้วก็ใครเป็นเจ้าของ
อืม อืม
บอกว่าผมอยากแทงเจ้าของ
ครับ
อ่าอยากแทงเจ้าของแทงง่ายกว่าฆ่าคนตายง่ายกว่าฆ่าหมา
อืม ครับ อืม
เอาพูดอย่างนั้นไม่ได้น้องมันผิดกฎหมายนะ
ครับ
ผมก็โคตรเถียงเลยแหละ
อืม
เถียงแล้วน้องผมก็เสียงมากเลยคนนั้นไปที่อยู่เผชิญหน้ากับมันอ่ะ
อืม
ผมก็น้องพอแล้วไม่ได้พี่ก็รับไม่ได้เพราะว่าพี่เห็นมันทุกวัน
ครับ อืม
มันไปเคยมันไม่เคยกัดใคร
ครับ
อ่ามันไม่เคยกัดใครเลยแต่นี่มันกัดน้องหรือเปล่าก็ไม่เลยมันแค่ไปฉี่
ครับ อืม อ๋อ
อ่าไปฉี่หน้าบ้านมัน
ฉี่ล้อรถใส่เขา
หน้าบ้าน
ฉี่ใส่ล้อรถยนต์ด้วย
เอ๊ะมันใครในซอยเรานี่ผมก็ไม่เคยเห็นหน้าไง
อาครับ อืม
ผมอยู่นี่เป็นสิบปีแล้วผมไม่เคยเห็นหน้ามันเลยสักครั้งนึงมันไปมันไปทำอะไรมันตอนไหน
ครับ อื ม ครับอืม
แต่ยักษ์มันชอบวิ่งวิ่งตามรถ
ครับ
นี่อันนี้เป็นนิสัยของมันแต่มันไม่เคยกัดใคร
อืมครับผม
ผมอยู่นี่มาเห็นมันทุกวันก็ไม่เคยกัดใครอ่ะ
ครับ
แต่ผมก็รับไม่ได้หมอผมรับไม่ได้
ครับ
น้องอย่าทำ
อืม
มันก็มานี่แหละมาเอะอะโวยวายอยู่ตรงหน้าบ้านผมอีก
ครับ ครับ
มายืนคุยกันตั้งนานนะ
อ๋อ
ผมว่ามันไม่ได้มันผิดกฎหมาย
ครับ
ผมบอกว่ามันผิดกฎหมายทำแบบเนี้ย
อืม
ผมก็ยอมไม่ได้มันต่อหน้าต่อตาผมผมก็ต้องช่วย
ครับ ครับ
อ่าถึงมันจะเป็นหมาจรผมก็ต้องช่วย
อืม
เออ
ครับ
คือคือผมรับไม่ได้จริงๆอ่ะไอ้น้องผมก็จะร้องไห้เลยไอ้คนไปก่อนนะผู้ชายอ่ะ
ครับ อ๋อ ครับ แล้วเรารู้จักคนที่ทำร้ายหมาไหม
ไม่รู้จักครับไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
เหรอ ครับ
บอกว่าอยู่ในซอยนี้แหละ
ครับ
แต่ว่าผมไม่แน่ใจอ่ะ
เราอยากฝากอะไรถึงเขาไหม
ก็ฝากให้มารับผิดชอบมันหน่อยสงสาร
อืม
เพราะการกระทำเนี่ยมันทารุณกรรมมากเลย
ครับ
น่าสงสาร
อาวุธมีดที่เขาใช้เป็นยังไงครับ
น่าจะมีมีดปลายแหลมเหมือนมีดปอกผลไม้
ลักษณะ อืม
เพราะว่ามันมันไม่ยาวมากถ้ายาวมากแล้วโอ้โหเรียบร้อยแล้ว
ครับ ตอนที่เขาจิ้มแทงเจ้ายักษ์นี่เจ้ายักษ์ไม่หนีเลยเหรอ
มันหนีครับหนีเข้าใต้ท้องรถ ถ้ารถ ถ้ามันไม่เข้าไม่เข้าไม่ทันอ่ะคือมันเรียบร้อยยังไงก็ตายไม่รอด มันมันไปแอบอยู่ตรงกลางได้ทีแรกมันเข้ากลางไม่ได้มันจะไปติด มันจะติดอยู่ระหว่างท้ายรถกับหน้ารถ มันแทงถูกตรงนั้นแหละ ที่มองไปน่ะเพราะมันเร็วมากเลยจ้วงจ้วงจ้วงอย่างแรงเลย
พอดี พอดีวันนั้นน่ะ พี่กลับบ้านไวแล้วมีคนอ่ะโทรหาโทรหาพี่ว่าเจ้ายักษ์อ่ะโดนแทง แต่พี่ไม่ได้รับโทรศัพท์ พี่มามารู้ข่าวตอนเช้าพอพี่มาพี่เห็นสภาพเจ้ายักษ์พี่ก็สงสารมาก และเห็นบาดแผลแล้วแบบโมโหโมโหคนที่ทำทำร้ายเจ้ายักษ์อ่ะ
ครับ
อย่างมากเลย พี่ก็พอพอดีน้องอ่ะเขานี่มาพี่ก็เลยประสานกับน้องมาตั้งแต่ทีแรกว่าน้องเขาเป็นคนช่วยอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็โพสต์มาพี่ก็เลยติดต่อกับน้องน้องจุตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
ในส่วนของเราเนี่ยตั้งแต่เข้าไปรักษาเนี่ยเจ้ายักษ์เนี่ยมีอาการบาดแผลไหนบ้าง
ค่อนข้างสาหัสครับ สาหัสโดนโดนแทงด้วยโดนฟันด้วยประมาณอ่าหกถึงเจ็ดแผลนะครับก็เวลาเขาปัสสาวะเนี่ย มันไม่ได้ออกทางทางรูรูขับถ่ายที่ควรจะออกมันออกทางทางบาดแผล ก็เลยคิดว่าน่าจะกระทบกระเทือนกับอวัยวะภายในด้วย อันเนี้ย
ครับ
น่าน่าเป็นห่วงอ่ะ
ครับ แล้วตอนนี้เห็นว่ามีผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าทราบข่าวเนี่ยจะจะช่วยพาเจ้ายักษ์ไปรักษาเรารู้สึกยังไงครับ
ใช่ อ๋อ ค่ะรู้สึกรู้สึกดีใจแทนเจ้ายักษ์และรู้สึกขอบขอบคุณเขาอะค่ะ ที่ได้มาช่วยเจ้ายักษ์และเพราะว่าเจ้ายักษ์เนี่ยจะต้องได้รับการรักษาโดยด่วนนะคะเพราะน่าจะมีไข้แล้วตอนนี้น่าจะมีมีไข้แล้วก็น่าจะอักเสบ
อักเสบตอนนี้เหมือนจะมีไข้แล้วเขาต้องแอดมิดหลายวันด้วยจนจนกว่าแผลจะหายอะครับ
คือถ้าไม่ได้การรักษาเนี่ยอาจจะเสีย
อาจจะเสียชีวิตได้ค่ะ
อาเสียชีวิตอายุเยอะแล้วครับ ดูดูท่าทางสุนัขอายุเยอะแล้วก็ไม่
ค่ะ ค่ะ